It's Lil Tay. Let me tell y'all something. This shit costs more than your rent. My toilet costs more than your rent. Everything in my bathroom costs more than your rent.
ใช่ครับ นี่คือ Lil Tay เด็กน้อยที่ชอบทำตัวกลางๆ ทำตัวเกินวัย และใช้คำหยาบ ดูถูกคนจนเป็นว่าเล่น จนได้รับกระแสความนิยมอย่างล้นหลาม แม้ส่วนใหญ่จะมีแต่คนที่บอกว่าไม่เหมาะสม แต่เธอก็ยังคงทำมันต่อไป จนโด่งดังและกลายเป็นที่จดจำ และจนกระทั่งเธอกลับเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เพราะว่าเธอโตมาโดยการเปิดตัว OLF ซึ่งเธออ้างว่าทำเงินภายใน 3 ชั่วโมง หลังอายุ 18 มากกว่า 30 ล้านบาท แล้วเธอคนนี้เนี่ยเป็นใครกันทำไมถึงโด่งดังได้ และปัญหาของเธอที่หลายคนอาจจะไม่ได้ตาม ใครบงการ ถ้าทุกคนอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็นั่งลง take a seat และผมเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟัง และลองช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับ
If they don't believe that, then I don't really care.
Lil Tay มีชื่อจริงว่าแคลร์ไอรีนชีโฮป เกิดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม คศ 2007 ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา เป็นลูกครึ่งเชื้อสายจีนแคนาดา พ่อชื่อคริสโตเฟอร์โฮป เป็นคนแคนาดา ส่วนแม่เนี่ยชื่อแองเจล่าเทียน เป็นชาวจีน ซึ่งทั้งสองไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกัน และเธอก็อยู่กับแม่เป็นหลักกับพี่ชายต่างแม่อย่างเจสันเทียน แม่ของเธอเล่าว่า Lil Tay ชื่นชอบการร้องเพลงและการเต้น จึงได้เรียนร้องและเต้นมาตลอดก่อนที่จะโด่งดังในโลกออนไลน์ ความสนใจเหล่านี้เองปูทางสู่การสร้างบุคลิกของ Lil Tay ร่วมกันกับเจสันที่ช่วยกันคิดคอนเซปต์คาแรคเตอร์เพื่อเข้าสู่วงการอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เธอยังเด็ก Lil Tay เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์ในปีประมาณ 2017-2018 จากการโพสต์คลิปวิดีโอบน Instagram แล้วก็ YouTube ในภาพลักษณ์ของเด็กหญิงตัวเล็กที่พูดจาหยาบคายเกินวัยและโอ้อวดความร่ำรวยเกินจริง
This bed cost me a Lamborghini, and I worked hard, so if y'all work hard, y'all can accomplish your dreams just like I did. See this? These are butterfly wings. Y'all haven't seen this car in your lives. I be driving this around the Beverly Hills area, and I'm only 9 years old. I ain't got no license, but I ain't ever gonna get no license.
เธอเคยอ้างขณะนั้นว่าตนเองอายุเพียงแค่ 9 ขวบ และตั้งฉายาตัวเองว่าสายอวดที่อายุน้อยที่สุดแห่งศตวรรษ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ youngest flexer of the century ซึ่งเธอเรียกแบบนั้นจริงๆ
I would describe my life like, since I'm the youngest flexer of the century, I'm richer than most people. I'm richer than all these broke ass haters hating on me. And my life is pretty amazing, but I worked hard for it.
เนื้อหาคลิปของ Lil Tay มักจะประกอบไปด้วยการโชว์เงินสดเป็นปึกๆ อวดบ้านหรูแล้วก็รถสปอร์ตราคาแพง พร้อมทั้งตะโกนด่าทอผู้ชมด้วยถ้อยคำหยาบคายเพื่อสร้างความฮือฮา แนวทางที่ไม่เหมือนใครนี้เองทำให้ยอดผู้ชมพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว และเธอก็กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน จากความโด่งดังแบบชั่วข้ามคืนของ Lil Tay ที่ต้องเผชิญหน้ากับกระแสด้านลบ และการปะทะคารมกันของคนดังออนไลน์หลายราย ซึ่งเธอเองเนี่ยก็มีปากเสียงทะเลาะกับไรซ์กัมกรณีเหล่านี้เนี่ยทำให้ผู้ชมจำนวนมากเริ่มรู้จักเธอในแง่ที่ฉาวโฉ่มากขึ้น นอกจากนี้คลิปที่ Lil Tay ปรากฏตัวขณะมีเรื่องกับบาร์เบบี้ก็กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล ส่งผลให้ชื่อเสียงของ Lil Tay ยิ่งถูกพูดถึงไปทั่วในทางลบในเวลานั้น โดยตรงจุดนี้เองถือเป็นช่วงที่พีคที่สุดของ Lil Tay ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3-4 เดือนเท่านั้น ยอดคน Follow ของเธอบน IG ก็พุ่งกระจาย แตะหลักล้านได้อย่างไม่ยากเย็น จากไลฟ์สไตล์และการทำตัวแรงๆ ของเด็กวัยเพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้น ถ้าถามว่าตอนนั้น Lil Tay ดังขนาดไหน ก็ดังขนาดที่ว่ากำลังจะมีสารคดีที่ทำเกี่ยวกับตัวของเธอ หรือว่าอย่างเจคพอลก็ยังมาสัมภาษณ์เธอเลยด้วยซ้ำและออกรายการโชว์อีกหลายรายการด้วยกันแต่ใดๆก็ตามตัวของเธอก็ถูกสงสัยว่าสิ่งที่เธอทำเป็นความต้องการของตัวเอง หรือว่าถูกจัดฉากทั้งจากตัวของพี่ชาย และแม่ที่คอยดูแลอยู่หรือไม่ ซึ่งทั้ง Lil Tay และก็แม่ได้ไปออกรายการอย่าง Good Morning American เพื่อยืนยันในสิ่งต่างๆ และนี่คือคำตอบจากปากของเธอเอง
This is my decision. I'm happy with what I'm doing.
How would you respond to critics who would say, oh, you're just going to try to profit off your daughter now?
No one's forcing me to do this. That's not true that she wants to make money off of me.
Is a well-mannered and a great kid.
YouTube stars like Jake Paul are either co-opting her act or trashing it. Snoop Dogg even accusing her 16-year-old brother of coaching her.
A lot of people are gonna say this and that. We just keep going.
แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานมันก็ได้มีคนออกมาเผยคลิปหนึ่งที่ทำให้เธอตกเป็นเป้าในการโจมตีทันที นั่นก็คือในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2018 มันมีคลิปแฉเบื้องหลังหลุดออกมา ที่เป็นการเปิดโปงตัวของเจสันเทียน พี่ชายของเธอคอยบอกคำพูดและท่าทางเพื่อสร้างภาพลักษณ์ในคลิปแต่ละอัน คลิปดังกล่าวเนี่ยทำให้สังคมตั้งคำถามว่า Lil Tay อาจจะเป็นเพียงแค่เครื่องมือของครอบครัว ในการเรียกร้องความสนใจและสร้างรายได้เท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ตัวของวิกกี้ที่เป็นคนในวงการเหมือนกันก็มาให้ความเห็นว่ามันคือเรื่องจริงที่ Lil Tay โดนควบคุมโดยพี่ชายของเธอจากคลิปอันนี้
You making a video on me? Like, bitch, I'm way more relevant than you. You're trying to be relevant and you're trying to be like me.
Mommy, stop! I was filming! Lil Tay be popping on YouTube right now.
No, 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 no. Redo. You need to be like more ignorant.
You still irrelevant, like I said last time. <sighs> What do I say? I'm a trend.
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแม่ของเธออย่างแองเจล่าซึ่งณขณะนั้นทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่แวนคูเวอร์ต้องถูกบริษัทต้นสังกัดปลดออกจากงาน เนื่องจากมีรายงานว่าเธอใช้บ้านหรูแล้วก็รถเบนซ์คันสีแดงของผู้จัดการมาเป็นฉากประกอบการถ่ายคลิปอวดรวยของ Lil Tay โดยที่ไม่ได้มีการขออนุญาต จนบริษัทมองว่าเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสม เหตุการณ์นี้ยังทำให้ภาพลักษณ์ของ Lil Tay และครอบครัวดูแย่ลงในสายตาสาธารณชนเข้าไปอีก หลายคนมองว่าเธอกำลังถูกผู้ใหญ่รอบข้างแสวงหาผลประโยชน์ ในขณะที่มรสุมกำลังรุมเร้าจู่ๆหลังจากที่ Lil Tay โพสต์ไว้อาลัยแรปเปอร์ที่เป็นเพื่อนคนสำคัญในวงการในเดือนมิถุนายนปี 2018 หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้ปรากฏตัวต่อโซเชียลมีเดียอีกเลยในช่วงเวลานั้น และลบโพสต์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องจนหมดเหลือไว้เพียงแค่ข้อความว่า Help me เพียงอย่างเดียวก่อนที่ในตอนนั้นจะไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของเธออีกเลย ราวกับว่าเรื่องราวตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมาเป็นเปลวไฟที่ลุกและดับไวก่อนที่หลังจากนั้น IG ของเธอจะกลับมาอีกรอบ แต่มาด้วยการโจมตีใส่พ่อของตัวเองอย่างคริสโตเฟอร์โฮปด้วยการโพสต์ที่บอกว่าพ่อของเธอนั้นต้องการจะเข้ามาควบคุม Lil Tay ให้อยู่กับร่องกับรอย และมีความกังวลว่าลูกสาวกำลังถูกใช้งานอย่างไม่เหมาะสม และอาจเสียการควบคุมชีวิตของตัวเอง ซึ่งเขาดำเนินเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2018 เขาได้ยื่นเรื่องต่อศาลแคนาดา ขอคำสั่งให้ Lil Tay ที่ขณะนั้นอยู่ที่ลอสแอนเจลิสกับแม่และพี่ชาย เดินทางกลับมาอยู่กับเขาที่แวนคูเวอร์ และยุติกิจกรรมบนโลกออนไลน์ทั้งหมดชั่วคราว เหตุผลหนึ่งที่เขาอ้างต่อศาลก็คือ Lil Tay ขาดเรียนติดต่อกันมาหลายสิบวัน จากการไปไล่ตามความดังในสหรัฐ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อเด็กในระยะยาว นอกจากนี้ฝ่ายของโฮปเนี่ยยังได้เสนอเงื่อนไข 3 ข้อในการดูแลลูกก็คือ 1. ไม่ให้มีการโพสต์วิดีโอพฤติกรรมไม่เหมาะสม เช่นการด่าคำหยาบคาย 2. จัดสรรรายได้ของ Lil Tay อย่างน้อย 25% เข้าบัญชีกองทุนเพื่ออนาคต และ 3. วางโครงสร้างการทำงานของ Lil Tay ให้เหมาะสม มีผู้ใหญ่คอยควบคุมดูแลอย่างเป็นระบบ โดยกล่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าดังแล้วถึงมาดูแล แต่มันคือเรื่องที่พ่อพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องลูกสาวตั้งหากล่ะ ซึ่งนี่เองเป็นเหตุผลทำให้ตัวของ Lil Tay และแม่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ เพราะต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลกับพ่อของตัวเอง ในเรื่องสิทธิ์ของการเลี้ยงดู และการกำกับดูแลตัวของ Lil Tay ทั้งหมด และจุดนี้เองที่เป็นชนวนให้ใน IG ของ Lil Tay ที่คาดว่าในเวลานั้นเป็นพี่ชายอย่างเจสันเป็นคนควบคุม มีการโพสต์โจมตีพ่อของตัวเองอย่างหนัก ทั้งบอกว่าพ่อนั้นทำร้ายจิตใจและร่างกายของ Lil Tay อย่างหนัก และไม่เคยจะเข้ามาดูแลก่อนหน้านี้ที่ Lil Tay จะดัง แต่พอดังแล้วเนี่ยก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมและหาผลประโยชน์จากตัวของ Lil Tay เช่นเดียวกัน โดย IG ของ Lil Tay เนี่ยยังมีการโพสต์อีกหลายครั้งด้วยกันเกี่ยวกับพ่อของตัวเอง ทั้งบอกว่าใช้เงินสนับสนุนเลี้ยงดู Lil Tay และเงินที่น้องหามาได้ก็โดนยึดไปหมด และใช้แบบการท่องเที่ยวกับภรรยาใหม่ของตัวเอง และอื่นอีกมากมาย โดยที่ Lil Tay เองนั้นไม่มีเงินแม้จ่ายค่าต่างๆ เพราะถูกพ่อควบคุมไปทั้งหมดณช่วงเวลานั้น รวมถึงมีคลิปที่หลุดออกมาว่าตัวของ Lil Tay ไม่อยากไปอยู่กับพ่อ
Literally live like 6 minutes away, but you never even came to visit me, so you don't even care about me.
และเมื่อสื่อติดต่อไป ฝ่ายของคริสโตเฟอร์ก็ได้ตอบโต้ข้อกล่าวหาของลูกๆ โดยการให้อดีตผู้จัดการชี้แจงว่า แท้ที่จริงแล้วเจสันคือผู้สร้างคาแรคเตอร์ Lil Tay มาแต่ต้น และพอไม่ได้ควบคุมก็ออกมาโวยวายและกล่าวหาคนอื่นไปทั่ว สรุปคือฝั่งพ่อเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และมองว่าฝั่งแม่กับพี่ชายพยายามใส่ร้ายเขาเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจของตน ทางด้านของเจสันก็เลยได้มีการเปิดระดมทุนขึ้นมาผ่าน GoFundMe ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดที่หลายคนสงสัย และก็ข้องใจในตัวของพี่ชายอย่างเจสันด้วยว่า สรุปแล้วเงินมันไปอยู่ตรงไหน เพราะหลังจากที่มีการอ้างว่าเปิดระดมทุนเพื่อช่วยเหลือค่าทนายของ Lil Tay ในการสู้คดี เงินที่ระดมทุนไปได้กว่า 17,000 ดอลลาร์ กลับไม่เคยได้รับการอัปเดตใดๆว่าไปอยู่ที่ไหนแล้ว เจสันได้เอาไปช่วยน้องจริงหรือไม่ หรือก็แค่มาฟาร์มเงินจากชื่อของ Lil Tay ก็เท่านั้น โดยหลังจากนั้นตัว IG ของ Lil Tay ก็ได้มีการโพสต์ถึงพ่อทางโจมตีมาโดยตลอดในปี 2018 ถึง 2021 และเราก็ไม่เคยได้เห็นหน้าของ Lil Tay ปรากฏสู่สาธารณชนอีกเลย จากสงครามการแย่งตัวเธอในครั้งนี้ที่เกิดขึ้น หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่คือจุดจบอีกครั้งของ Lil Tay กันไปแล้ว และเราก็คงจะไม่เห็นหน้าเธอกันอีกต่อไป และกลายเป็นอีกตำนานที่มาแล้วก็จากไป เพราะว่าความไม่ลงรอยกันในครอบครัว แต่แล้วเนี่ยจนกระทั่งชื่อของเธอกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ในสายตาของชาวเน็ต เมื่อจู่ๆในวันที่ 9 สิงหาคม 2023 หลังจากห่างหายไป 5 ปี IG ของ Lil Tay ก็มีการโพสต์ข่าวเศร้า นั่นก็คือ Lil Tay ในตอนที่อายุ 16 ปี รวมถึงพี่ชายได้จากไปแล้ว ซึ่งนั่นทำให้หลายคนกล่าวพูดถึงเรื่องราวของเธอว่าจริงแท้แค่ไหนกันแน่ที่เธอจากไป และมี fake news ออกมามากมายถึงสาเหตุการจากไปของเธอและพี่ชาย ในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และพ่อของเธอก็ไม่ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงด้วย วันนั้นวันเดียวชื่อของเธอกลับมากระฉ่อนอีกครั้งจากความสับสนอลหม่านที่เกิดขึ้น มีบางคนใช้โอกาสนี้ในการสร้างเหรียญคริปโตชื่อของ Lil Tay ขึ้นมา และก็หลอกเป็นสแคมเมอร์กันเต็มไปหมด โดยให้หลังจากนั้นเพียงแค่ 1 วัน ในวันที่ 10 สิงหาคม 2023 เงื่อนงำก็คลี่คลาย เมื่อครอบครัวของ Lil Tay ติดต่อสำนักข่าว TMZ เพื่อชี้แจงว่าเธอและพี่ชายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ปลอดภัยดี ข่าวการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องโกหก เกิดจากบัญชีอินสตาแกรมของเธอถูกแฮ็กโดยผู้ไม่หวังดี หลังจากการไขความจริงครั้งนี้ บัญชีอินสตาแกรมของ Lil Tay ก็ถูกกู้คืน และกลับมาอยู่ในความควบคุมของเธออีกครั้ง ต่อมา Lil Tay ได้ออกโพสต์ความเคลื่อนไหวของตัวเอง โดยเธอถึงกับกล่าวหาผ่านโซเชียลมีเดียว่า พ่อหรือว่าคริสโตเฟอร์โฮปคือผู้อยู่เบื้องหลังการแฮ็กและการปล่อยข่าวลือการตายในครั้งนี้ โดยทำไปก็เพื่อเป็นความพยายามเฮือกสุดท้ายที่ทำลายชื่อเสียงของเธอ หลังพ่อแพ้คดีสิทธิ์ดูแลเธอในศาล โดยที่ต้องจ่ายเงินชดเชยให้ 275,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบ 9 ล้านบาทด้วยกัน และแม่เนี่ยจะเป็นคนดูแลสิทธิ์ทั้งหมดในตัวของเธอที่ตอนนั้นอายุ 16 ปี และกรณีข่าวลือเสียชีวิตของ Lil Tay นับเป็นดราม่าครั้งใหญ่ที่ดึงชื่อเธอกลับมาให้อยู่ในความสนใจของสื่อทั่วโลก หลังจากที่เธอเกือบจะเลือนหายไปจากสาธารณชนอยู่หลายปี และมันเหมือนจะเป็นจังหวะที่โคตรจะเป็นใจให้กับตัวของ Lil Tay หรือว่าถูกวางบทมาเอาไว้แล้วอยู่ก็ไม่รู้ เพราะหลังจากนั้นไม่นานในวันที่ 1 ตุลาคม 2023 เธอได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Sucker for Green ทันที หลังจากข่าวลือการเสียชีวิต เพื่อใช้ประโยชน์จากความสนใจของสาธารณชนที่เพิ่มขึ้นสำหรับการกลับมา นี่ไม่ใช่การกลับมาอย่างเงียบๆแต่เป็นการกลับมาสู่สปอตไลท์อย่างถูกคิดมาแล้วอย่างดี โดยซิงเกิลแรกนี้ของเธอเนี่ยก็มีคนดูเนี่ยแตะเกือบ 10 ล้านวิวบน YouTube ใน TikTok ก็ปาเข้าไป 13 ล้านวิวสำหรับทีเซอร์ เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่ดังเปรี้ยงปร้างกันเลยทีเดียว และเป็นอีกครั้งที่เธอกลับเข้ามาเฉิดฉายได้ หลังจากหายไป 5 ปีเต็มๆ และยังไม่หมดการกลับมาในครั้งนี้ของเธอ ยังรวมไปถึงการไลฟ์เพื่อชี้แจงประเด็นต่างๆ ทั้งเรื่องของพ่อที่เธอโจมตีใส่เขาสารพัดว่าทำให้เธอต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนาน รวมถึงแชร์ภาพต่างๆ ที่เล่าเรื่องราวของพ่อว่าพาผู้หญิงมามั่วที่บ้าน ดูแลเธอไม่ดีทำร้ายร่างกาย ใช้เงินของเธอกับการท่องเที่ยวกับผู้หญิง และปิดท้ายด้วยการบอกว่าแม่เนี่ยแหละคือคนที่สนับสนุนเธอที่สุดตัวจริง
You already know what the fuck going on, bitch. Lil Tay's back. It's been 5 years and y'all still broke. The GOAT is back. 5 years and I'm still the youngest one out. Where do I even start? 5 years ago, I became famous.
And my abusive absentee father, who had not been in my life for years up till that point, decided to come back into my life to take control over my career and my money. That's why I disappeared. He started a court case. He started a court case to silence me so I could not speak on what was happening and so he could take control over my money. Okay, this is where it gets into the death hoax. So, as you all know, Chris Hope was the one that did the death hoax. He was trying to sabotage me. Biggest takeaway, my mom has always been supportive of me. She's been there for me my entire life, and we had both been abused by Christopher John Hope, my abusive absentee father.
ทว่าหลังจากการกลับมาได้ราวๆ1ปี ตัวของ Lil Tay ก็มีประเด็นให้พูดถึงกันอีกครั้ง เมื่อตัวของเธอได้มีการโพสต์ประกาศว่า เธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกในหัวใจ และเข้ารับการผ่าตัดหัวใจแบบเปิดที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็มีคนให้ความสนใจกันเยอะ มีการแชร์เรื่องราวในตอนนั้นตลอดว่าเธอรักษาตัวยังไง การผ่าตัด การดูแลหลังจากนั้น ก่อนที่ในเวลาต่อมาหลังรักษาตัวเสร็จ ซึ่งถามว่าคนสนใจกันเยอะไหม ก็บอกเลยว่าคนใส่ใจกันเป็นล้านแทบทุกคลิป บน TikTok ของเธอเองนั้นแทบจะไม่มีคลิปไหนที่ไม่แตะล้าน แสดงให้เห็นว่าความเป็นเซเลบของเธอยังแรงพอที่จะทำให้คนสนใจกันได้มากมาย จนใน TikTok ของเธอมีคนตามมากกว่า 2 ล้านคนได้อย่างไม่ยากเย็น และมันเหมือนเป็น pattern ที่ถูกวางเอาไว้แล้ว เพราะหลังจากรักษาตัวจนหาย เธอก็มีการปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาในชื่อว่า Growing Up โดยมาในคราวนี้เธอนำเสนอทัศนคติที่เติบโตและสะท้อนถึงอดีตของเธอมากขึ้น นี่อาจจะเป็นการแสดงออกทางศิลปะที่แท้จริงหรืออาจจะเป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์เพื่อ rebrand ตัวเองนอกเหนือจากภาพลักษณ์นักอวดรวย ให้มีมุมมองอื่นๆเพราะว่าดูเหมือนการเปลี่ยนภาพลักษณ์จะอยู่ได้ไม่นานนัก เพราะเธอก็กลับมาซ่าอีกครั้ง เพื่อความดังที่เธอยังต้องการมันมากกว่านั้น นั่นจึงทำให้ล่าสุดในวันเกิดของเธอที่ 2 สิงหาคม 2025 ก่อนถึงวันเกิดเธอได้มีการประกาศ teaser หลายครั้งว่า ตัวเองเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการวาบหวิวอย่าง OLF ยิ่งทำให้หลายคนเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะ และตัวของเธอเองเนี่ยก็โหมกระแสอย่างหนัก มีการบอกว่าจะโพสต์ลิงก์ในวันเกิดครบรอบ 18 ปี โดยอ้างว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในแพลตฟอร์ม OLF
Y'all already know what the fuck going on. Lil Tay's dropping the youngest link of the century. Mark your calendars tomorrow, 3 p.m. EST. And nobody, including my family, including the grown-ass haters, is gonna stop me. You know why? Lil Tay rich and finna get richer, bitch.
และทันทีหลังจากที่เธออายุ 18 ปีได้ไม่กี่ชั่วโมง เธอก็โพสต์ลิงก์และแน่นอนว่าเธอก็อวดมาลงทันทีว่าเพียงแค่ 3 ชั่วโมงก็กวาดรายได้ไปแล้วมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเวอร์มาก และแน่นอนเธอก็ดังสมใจ และมีคนเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันแบบเต็มไปหมด มีคนดูโพสต์นี้ของเธอมากกว่า 31 ล้านครั้ง นับจากที่เราทำคลิปกันอยู่ แต่ก็มีผู้ใช้โซเชียลมีเดียแสดงความสงสัยเกี่ยวกับความจริงของรายได้ที่เธออ้าง โดยคาดเดาว่าเป็นการกล่าวอ้างที่เกินจริง เพื่อดึงดูดความสนใจ หลายคนเนี่ยก็ยังแสดงความกังวล ยกตัวอย่างเช่น ขายวิญญาณทันทีที่อายุ 18 น่าเสียดายที่สิ่งนี้บอกอะไรมากมายเกี่ยวกับสังคม และก็บอกว่าเธอน่าจะไปทำเพลงก็ได้ นี่มันไร้สาระชัดๆ Lil Tay เนี่ยได้ก้าวข้ามการเป็นเน็ตไอดอลเด็กที่เคยเป็นไวรัลในทางฉาวโฉ่สู่การเป็นผู้ใหญ่ตอนต้น ที่พยายามนิยามตัวเองใหม่ เธอกลับมาสู่โลกโซเชียลมีเดียด้วยฐานแฟนคลับเดิมที่ยังติดตาม และใช้โอกาสนี้สร้างรายได้ก้อนใหญ่ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง OLF แม้ว่าการตัดสินใจของเธอจะยังคงก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และข้อถกเถียงทางศีลธรรมอยู่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Lil Tay เนี่ยยังคงเป็นชื่อที่อยู่ในความสนใจของผู้คน และเรื่องราวชีวิตของเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นที่ติดตามในสื่อต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คือ Lil Tay นั้นผ่านมรสุมมากมาย ตั้งแต่อายุยังน้อย ทั้งการถูกบงการโดยพี่ชายและแม่ รวมไปถึงปัญหากับพ่อที่ถูกกล่าวหาว่าอยากจะควบคุมชีวิต หลังจากที่ไม่เคยดูแลเธอเลย จนถึงปัจจุบันได้โดยที่ไม่เสื่อมความนิยม และเป็นที่พูดถึงได้อยู่เรื่อยๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย แต่เส้นทางที่เธอเลือกก็ยากที่จะบอกได้ว่า อนาคตจุดจบของเรื่องราวของ Lil Tay จะไปอยู่ที่ตรงไหน และเธอจะสร้างปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาอีก เพื่อชื่อเสียงโดยไม่สนวิธีการอีกหรือไม่ เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปละครับ และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวของ Lil Tay ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วคลิปต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไร กด sub กันไว้ แล้วรอชมกันได้เลยครับ